โปรเจกต์ที่ ยี่สิบสาม ของเรา final แล้ว บอลรี่จะพาชมทุกซอกทุกมุมเลย ด้านล่างเองตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของจอดรถซักล้างนะจ๊ะ
ท็อปหินจริงสีดำขีบทอง
top หินจริงสีดำ earth tone โทนน้ำตาลหมดเลยนะจ๊ะ โทนไม้โทนน้ำตาลโทนขาว ว้าว น้ำตาลจะไหลสวยมาก งบประมาณทั้งสิ้นในการตกแต่งก่อสร้างปรับปรุงนะจ๊ะ ภายนอกและภายในทั้งหมด ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น คิมิอิโตะคิมิอิโตะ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 ปะล่ะคุณ <laughs> ลองไม่เป็นไม่ใช่วัยของเราวัยเรามันต้องอิเมโจไดนะจ๊ะอิเมโจไดนี่คุณนี่คือวัยของเราทำไมถึงร้องอย่างนี้ วันนี้นะจ๊ะเรามาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น MUJI MUJI จ้านี่ดูฉันแต่งตัวสิโอ้ยเกินวัยอีกแล้วจ้าดูไปดูมาก็เหมือนมารุโกะนะจ๊ะขอมารุโกะขึ้นมาเทียบหน่อยสิ คุณแม่ คุณแม่ค่ะมาดูบ้านกันค่ะ กับวันนี้นี่เองนะจ๊ะคุณ Final Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำกับโปรเจกต์ที่ ยี่สิบสาม ของเรานะจ๊ะ บ้านรัชดา ซอย สาม แยก เจ็ด จ้าบริจะพาทุกคนพาไปชมนะจ๊ะ ทั้งภายนอกและภายในนะจ๊ะ นี่เลยตั้งแต่หน้าบ้านนะจ๊ะ ประตูบ้านประตูรั้วแล้วตกแต่งยังไงบ้างโครงสร้างอะไรบ้าง ปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้จะสรุปให้ฟัง before after เฮ้ยคุณเสร็จแล้วชื่นใจมากเลยเจ้าของบ้านก็ยิ้มแป้นนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยแบบตามคอนเซปต์หน่อย เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะมานะจ๊ะ หล่อด้วย เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องนอนกัน ไปดูชมห้องนอนด้วยข้างบนเป็นยังไง พร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้ว ไปเลยจ้า มาเลยจ้า วันนี้นะจ๊ะ โปรเจกต์ที่ ยี่สิบสาม ของเรา final แล้ว บอลรี่จะพาชมทุกซอกทุกมุมเลย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ทุกคนเข้าสู่บ้านนี่เลย สไตล์ MUJI MUJI ข้างในจะเป็นยังไง ข้างนอกจะเป็นยังไง พร้อมแล้วมาเลยจ้ะ เริ่มแต่ประตูรั้วเลยนะจ๊ะ นี่เรามีประตูเล็กนะจ๊ะ ไปแบบเร็วๆเลยละกันประตูเล็กประตูใหญ่ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนะจ๊ะ ประตูบานพับจ้าคุณนี่ เปิดได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ เปิดไปเลย บ้านไหนหน้าแคบนะจ๊ะประมาณ สี่ เมตรนะจ๊ะ บานพับจะเป็นอะไรที่ work ที่สุดนะฮะ เพราะว่าไม่สามารถเป็นบานเลื่อนได้ ก็ต้องเป็นบานพับ เปิดละจ้ะ เปิดเลย เปิด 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 เชิญจ้า บริเวณตรงนี้เองนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เราก่อสร้างต่อเติมขึ้นมาเป็นอาคารสองชั้น ขอดูรูปตั้งแต่ original เดี๋ยวสิ คุณเห็นแล้วยัง original ของเรานะจ๊ะสภาพบ้าน โอ้โห สุดยอดไม่รู้จะสุดยอดอย่างไรนะคะ ข้างบนนะคะ คุณเอ๋ยนี่เอาหลังคาอันเดิมมาเลย หลังคาบรมโคตรลอนนะจ๊ะนี่ใหญ่ ๆ หายไปแล้วนะจ๊ะ กลายเป็นฟังก์ชันใหม่ ด้านล่างเองตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของจอดรถซักล้างนะจ๊ะแล้วก็มีปั๊มน้ำด้วยนี่ เพราะข้างหลังไม่สามารถตั้งแท้งน้ำได้นะจ๊ะ ก็เลยต้องตั้งแท้งน้ำตรงนี้ เดี๋ยวไปข้างล่างกันต่อดีกว่ามาเลย อลูมิเนียม ลายไม้นะจ๊ะนึกว่าไม้ใช่ไหมไม่ใช่จ้ะลายไม้อลูมิเนียมมาดูใกล้ๆนี่คุณสีไม้สักนะคะนั่นคือสีไม้สักนี่แล้วเราก็ตกแต่ง pattern ของมันเป็นลายตารางคาดนะจ๊ะเป็นประตูบานเกี่ยวสามบานนะจ๊ะเพิ่ม space ให้ดูกว้างขึ้นคุณจะได้พื้นที่ในการเปิดช่องหน้าบ้านสองในสามของช่องประตูเลยพร้อมหรือยังจะไปในบ้านนะจ๊ะเราจะไปดู MUJI MUJI กันเป็นยังไงตามมาเลยจ้ามาในบ้านกันเลยจ้ะคุณอุ้ยมันเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะอย่างที่บอกนะฮะบ้านหลังนี้ตกแต่งขอคอนเซปต์กลิ่นอาย MUJI ขอเป็นไม้ไม้ขาวๆเริ่มจากพื้นเลยคุณนี่คุณดูที่พื้นจ้ะพื้นของเรานี่ปูด้วยกระเบื้องลายไม้สีอ่อนนะจ๊ะพื้นตรงนี้นะจ๊ะเดิมจะต่ำนะฮะเดิมจะต่ำขอรูปเดิมประกอบเลย รูปเดิมนะจ๊ะพื้นเนี่ยจะต่ำตอนนี้เราปรับพื้นสูงขึ้นมานะจ๊ะและพื้นที่บ้านตรงนี้เองนะฮะเป็นพื้นที่นี่คุณ เอียงอย่างนี้หน้าบ้านกับหลังบ้านต่ำกว่ากันประมาณสิบห้าเซนเซอร์ไพรส์ปะล่ะนี่ลาดเอียงไปเลยจ้าบ้านจะแหงนอย่างนี้นะจ๊ะก็มาไล่ปรับพื้นใหม่นะจ๊ะตอนนี้ก็ปรับได้แนวองศาที่ค่อนข้างจะได้ระนาบแล้วนะจ๊ะต่อมาจ้าคุณหมุนมาตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่เราถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ คือชุดโซฟาสีสวยไหมสีออกโทนน้ำตาลอมเทานิดๆนะจ๊ะก็ดูแบบว่า earth tone นี่เห็นไหมคุณดูสิมันเป็นโทนเดียวกัน earth tone คืออะไร earth tone ก็คือโทนสีเหลืองสีน้ำตาลไงจ๊ะนี่เลยจ้ะโทนไม้นี่เลยจ้ะโซฟาชุดเก้าอี้อะไรทั้งหลายนี่มีเรื่องราวนะจ๊ะนี่คุณขอเปิดรูปเดิมหน่อยสิ ถ้าเปิดรูปเดิมปุ๊บคุณจะเห็นชุดเฟอร์นิเจอร์ดั้งเดิมเป็นยังไงนั่นคือดั้งเดิมแต่อันนี้คือ refresh ใหม่จ้าเราไปเปลี่ยนเบาะหนังหุ้มใหม่นี่อันนี้มีเรื่องราวชอบรักมีประวัติดีกว่าเจ้าของบ้านอยากเก็บไว้หมุนมาฝั่งนี้จ้าแน่หมุนมาฝั่งนี้นะจ๊ะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายนะจ๊ะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะจ๊ะจะเป็นโต๊ะวางทีวีทีวีไม่มาเดี๋ยวมานะจ๊ะหรือจะเป็นตู้คอนโซลวางตรงนี้ได้นะจ๊ะคุณจะเก็บของเก็บอะไรก็เก็บได้หมดเลยตู้ทีวีก็น่ารักเป็นลายเซาะร่องลิงก์กันนะจ๊ะ ก็ไปเจอที่ไลฟ์สไตล์เฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะมีอยู่ นี่ค่ะสาธุเจ้าค่ะตีจูเอียนะคะเดิมท่านอยู่ตรงนู้นขอรูปเดิมขึ้นมาประกอบนะจ๊ะก็ทำพิธีเชิญท่านใหม่นะจ๊ะกลับมาตั้งตรงบริเวณแท่นตรงนี้นะจ๊ะมองไปหน้าบ้านนะจ๊ะใครเข้าใครออกท่านก็เห็นปกปักรักษามีโคมไฟตกแต่งข้างบนก็เป็นคอนโซลเรียบร้อยมาตรงนี้เลยจ้าสวยมากๆนี่คุณโต๊ะอาหารบอกแล้วไงว่า scheme สีของที่นี่นะจ๊ะเป็น earth tone โทนน้ำตาลหมดเลยนะจ๊ะโทนไม้โทนน้ำตาลโทนขาว MUJI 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 เป็นยังไง MUJI ก็ต้องเน้นเรื่องไม้นะจ๊ะมีโทนสีขาว มีการตกแต่งด้วยกระเบื้องเป็น main หลักของงานออกแบบสไตล์ MUJI เลยจ้ะซึ่งเราก็หยิบกิมมิคตรงเนี้ยมาตกแต่งให้กับบ้านรัชดาซอยสามแยกเจ็ดของเรานี่คุณสวยไหมล่ะนี่โคมไฟสีขาวนะจ๊ะคลิปทอง หลายบ้านนะจ๊ะนี่โคมไฟนะจ๊ะโคมไฟที่นี่ใช้โคมไฟอาหารแบบ spot นะจ๊ะก็คือแสงจะพุ่งลงโต๊ะเลยแล้วชุดเฟอร์นิเจอร์โต๊ะอาหารตรงนี้ก็ถูกตกแต่งออกแบบด้วยการมีชุดโต๊ะนั่งสองนะจ๊ะเก้าอี้สองเป็นมานั่งเล็กๆอย่างนี้อยู่หัวท้ายสองนะจ๊ะเพื่อการประหยัดพื้นที่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบนซ์นะจ๊ะเป็นมานั่งก็โทนสีของเบาะก็ออกโทนสีเขียวเขียวตุ่นๆนะจ๊ะดูแบบว่าสบายตาสบายตาตรงนี้เองนี่คุณบันไดของเรานะจ๊ะเดี๋ยวจะทอดขึ้นไปชั้นบนแล้วก็ทำใหม่ขอดูบันไดเดิมหน่อย บันไดเดิมนะจ๊ะเป็นบันไดที่คลาสสิกมากเลยนะจ๊ะของเดิมจะเป็นบันไดแบบว่าลูกกลึงเหล็กกลึงนะจ๊ะก็ถูกรีมูฟออกปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นดูเรียบง่ายขึ้นก็เป็นงานโครงเหล็กนะจ๊ะสีขาวแล้วก็หุ้มด้วย top ขอบด้วยไม้นี่ไม้เปลี่ยนใหม่บันไดดูบันไดเดิมนะคุณขึ้นรูปบันไดเดิมมาบันไดเดิมจะมีสามขั้นนะจ๊ะ สามสี่ขั้นนี่แหละแต่ว่าพอเราปรับพื้นที่ใหม่มันจะหายไปหนึ่งขั้นแล้วก็เราก็มาไล่ระดับทำใหม่ทั้งหมดใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของไปห้องเก็บของดีกว่านี่พี่มีห้องเก็บของกดกระเด้งจ้ะอ่า เก็บของจริงๆนี่เก็บของ ก็เก็บของได้เลยจะมีบานใหญ่จะมีบานเล็กนะจ๊ะไว้เก็บของเก็บของได้เหมือนกันห้องใต้บันไดเราจะไปข้างหลังกันแล้วนะจ๊ะมาเลยจ้าคุณจะพาไปชมห้องครัวของเราครัวญี่ปุ่นของเรา
คุณเบลลี่ สวัสดีค่ะ
อีหนอนชาเขียว อุ้ยมันตามหลอกหลอนฉันอีกแล้วคุณหลังจากมันไม่ได้ตามหลอกหลอนฉันหลายคลิปมาทำอะไร
โปรเจกต์ของหนูค่ะคุณเบลลี่
ทำไมจะมายึดเหรอจะมายึดรายการฉันเหรอ ขอต้อนรับคุณออมสินจ้า
สวัสดีค่ะ
เออมาก็ดีมาช่วยฉันหน่อยนี่คืออะไรเนี่ยคุณออมสินจ้า
อันนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้แบ่งสามเลยนะ อุ้ย
ไม่ตกไม่ตกตายละบ้านไหนนะไม่ชอบอลูมิเนียมขาวดำนะจ๊ะก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้ได้เลยนี่คุณจ้ะเวลาจะทำอาหารก็
เปิด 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 เอ้ย ปิด <laughs> ทำอาหารต้องปิดเดี๋ยวกินออก
อ่ะไปต่อเลยที่ในนี้บรรยากาศเป็นยังไงออมสิน
โทนสีนะคะ คุณเบลลี่จะเป็นสีขาว สีเขียวนะคะ คุณเบลลี่ลองดูพื้นสิคะ
คุณพระน่ารักจังเลยเป็นลายลูกเต่านะจ๊ะลูกบาศก์สามมิตินะจ๊ะเดินเข้ามาก็จะดูแบบว่ามีอะไรเล่นใช่ไหมออมสินชุดครัวเป็นยังไงว่ามาเลย
ครัวบ้านนี้นะคะ คุณเบลลี่จะเป็นครัวตัว L ค่ะ
ครัวตัว L นี่คุณตัว L นะจ๊ะนี่คือตัว L นะจ๊ะเออแล้วไงต่อ
นี่ค่ะหน้าบานจะเป็นหน้าบานระแนงไม
หน้าบานระแนงไม้สวยมากเลยคุณดูแบบบรรยากาศแบบ
้
warm warm มากเลยนะหน้าบานหน้าบานระแนงไม้นะจ๊ะไม้สีอ่อนด้วยข้างในก็เป็นชั้นโชว์ไม่ใช่ชั้นโชว์ชั้นเก็บของชั้นเก็บของปึ๊ดอะอะไรต่อ
นี่ค่ะ top หินจริงสีดำขลิบทอง
ท็อปหินจริงสีดำคลิปทองอุ้ยคุณสวยมากเลยนะคุณดูของจริงกล้องมาดูใกล้ๆสิมันคลิปทองเป็นลายหินจริงๆแล้วมีอะไรให้เขาอีก
นี่นะคะ border ลายตารางสไตล์ MUJI เลยค่ะ
นี่ลายตาราง MUJI MUJI นะจ๊ะใครชอบสไตล์นี้ก็ไปหาลายตารางมาจัดบ้านของตัวเองไปเลยนะจ๊ะฝั่งนี้เป็นลายออมสิน
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นเตาแก๊สแล้วก็ hood
โอ้มีเตาแก๊สมี hood นะจ๊ะมี sink เซรามิกสีดำด้วยนะนี่ใครชอบสีเงินสีสแตนเลสก็บอกมาเลยเดี๋ยวจัดการให้นะจ๊ะตรงนี้ก็เป็นเก๊ะหมดเลยเนาะก็มีเก๊ะมีอะไรให้หมดเรียบร้อยนะจ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วน้อมสิน
ใช่เลยค่ะคุณลี่
นี่มีที่ช่องไมโครเวฟช่องเตาอบนะจ๊ะอันนี้อะไรประตูอะไรเนี่ย
โอ้อุ๊ย อันนี้ นำเสนอมากเลยค่ะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ
ประตูห้องน้ำคุณ ขอรูปเดิมขึ้นมาหน่อยสิ เดิมห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำตรงนี้นะจ๊ะจะเป็นแบบว่าอยู่ตรงบันไดตำแหน่งนี้แหละคุณแต่ว่ามันสูงมันเท่าชานพักเอาขึ้นมาเลยนี่ปรับตำแหน่งใหม่นะจ๊ะจากประตูห้องน้ำที่อยู่ตรงชานพักก็ย้ายมาเข้าด้านหลังนะจ๊ะเป็นสัดเป็นส่วนข้างในมีร่างพาไปชมหน่อย
ตรงนี้จะเป็นโซนล้างมือ
โซนล้างมือ
อันนี้กระเบื้องเป็นแผ่นเล็กๆเลยนะคะเราปูกันทีละแผ่นทีละแผ่นเลยนะคะ
เป็นซับเวย์เหมือนกันคุณเอ้ยข้างนอกเป็นตารางนะข้างในก็จะเป็นแบบว่าแนวนอนจ้ะ
ใช่แล้วก็ปูลายก่ออิฐเลยนะคะ
ลายก่ออิฐ
ส่วนตรงนี้จะเป็น rain shower นะคะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นแน่นอนว่าต้องเป็นเฮเฟเล่ค่ะทุกชิ้นแล้วก็ส่วนพื้นโซนเปียกนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะกระเบื้องลายไม้ เป็นแบบด้านนะคะเพราะว่าเวลาอาบน้ำจะได้ไม่ลื่นแล้วส่วนโซนแห้งก็จะเป็นลายหินอ่อนแล้วก็ส่วนผนังเป็นลายหินอ่อนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบเงาค่ะห้องนี้นะคะจะถูกตกแต่งด้วยโทนสี two-tone ค่ะสีขาวสีไม้
เป็นไงล่ะจ๊ะครัว MUJI MUJI ของเรานะจ๊ะใครอยากได้ครัวสไตล์นี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะก็อย่างที่บอกนะจ๊ะงานไม้นะจ๊ะงานกระเบื้องซับเวย์ลายตารางนะจ๊ะงานโทนสีออกเขียวพาสเทลหน่อยๆเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรชอบอะไรก็จัดเข้าไปจะจัดให้เต็มทำครัวทั้งทีก็ต้องทำจัดเต็มเฮ้ยไปดูครัวเสร็จแล้วก็จะไปดูชั้นสองกันต่อเลยจ้า ไปออมสินไปชั้นสองไปชั้นสองนี่คุณสองสาวเต้าข่าวจ้ะจะมาเต้าข่าวแต่วันนี้ไม่เต้าข่าวกันจะมาเตาะบ่าวจ้าไม่ใช่ใครที่ไหนเลยจ้าเจ้าของบ้านของเรานี่เองหนุ่มหล่อกล้ามเป็นมัดมัดตาตีขาวโอ้โหขวัญใจบอลลี่แน่นอน วันนี้บอลลี่จะมาเตาะบ่าวจ้า อยู่ไหนอะเขาอยู่ไหน
น่าจะห้องนี้นะคะ
ก่อนไปห้องนี้นี่เอาตรงนี้ก่อนค่ะสาธุตุคะนะโมนี่คุณไหว้พระนะคะนี่สาธุเป็นมุมสงบมากเลยอ่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วเราจะไปห้องนี้กันห้องหอของฉันเองจ้า
บ้านหล่อมาก
หล่อมากเหรอหล่อจริงป่ะก๊อกไปก๊อกแล้วเปิดเลยโอ้ยแกฉันสั่น
ค่ะ
ตื่นเต้น หน้าแดงไหม หน้าไม่แดงเหรอปัดแก้มหน่อย เชิญจ้าสวัสดีค่ะคุณโต นี่คุณ คุณดูสิ นี่ขนาดแค่เห็นแค่ ระดับสายตานะโอ้โหเนี่ยคือสเปคเลยตาอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ไหว เป็นไงบ้างคุณโต
เยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โห ลอย
ถูกใจถูกใจ
อันนี้ ถูกใจถูกใจบอลลี่
อ่ะถูกใจทุกคน
ถูกใจทุกคน อันนี้คือห้องนอนคุณโตใช่ไหมคะแน่ห้องนอนคุณโตก็จะอยู่โซนข้างหลังนะจ๊ะทำไมถึงชอบสไตล์ MUJI ฮะคุณโต
ก็มันเป็นสไตล์ไม้ๆแล้วก็ดูสบายตา
สไตล์ไม้ไม้ดูสบายตา
ครับ
นี่นะคุณเดี๋ยวนี้นะวัยรุ่นนะจ๊ะจะหันมาชอบงานไม้กันมากขึ้นนะฮะอาจจะเป็นเทรนด์ก็ได้นะแบบว่าแบบดูเขาแบบหนูจะเป็นญี่ปุ่นเหมือนหนูนี่ไงหนูอยากจะเป็นมารุโกะมารุโกะนี่นะก็จะต้องชอบสไตล์ MUJI MUJI นะจ๊ะก็นี่ก็คือห้องของคุณโตโซนด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูโซนข้างหน้ากันต่อก็เดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์ก็จะเริ่มจัดลงตัวนะจ๊ะนี่มีโต๊ะทำงานมาแล้วหนึ่งนะตรงอื่นๆก็ก็คงได้จัดตามสไตล์ของเจ้าของบ้านละห้องนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงคุณโต
ก็เอาถ้าจากเดิมก็คือนอนพื้นอย่างที่
ขอรูปมาเลยจ้านี่ขอรูปมาเลยจ้า original ของเราเป็นยังไง นอนกันยังไงฮะเดิมจริงๆคือเดิมจริงๆคือใช้งานกันยังไงห้องนี้
ก็ก็เตียงนอนเรียงกันสามเตียงเนี้ยครับแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้า
เป็นตู้เสื้อผ้าขอรูปเดิมขึ้นมานะฮะบ้านนี้อยู่กี่คนคะ
ใช่ หกครับ
หกคนคุณไม่ธรรมดานะฮะบ้านพื้นที่หน้ากว้างสี่ยาวประมาณสิบแปดเมตรมั้งเนี่ยอยู่อาศัยกันหกคนนี่เรามาจัดพื้นที่ฟังก์ชันใหม่ให้หมดนะจ๊ะจากเดิมกี่ห้องนอนฮะ
สองครับ
สองห้องนอนกลายเป็นสามห้องนอนใหญ่ๆเลยนะฮะเริ่มจากห้องนี้แล้วเราก็จะไปห้องต่อไปตามมาเลยจ้า มาเลยมาเลยไปห้องอื่นกันต่อ
คุณบลลี่
ว่า
นี่ก่อนค่ะ
อ้าวดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนนี่คุณนี่ขอนำเสนอนะจ๊ะนี่โคมไฟตกแต่งตรงโถงบันไดของเรานะจ๊ะนี่โทนสีเทานะจ๊ะหัวเป็นไม้นะจ๊ะเห็นไหมหัวเป็นไม้แล้วก็โคมสีเทาห้อยลงมานะจ๊ะโถงบันไดใครใหญ่นะจ๊ะต้องใช้โคมไฟอย่างน้อยสักห้าหัวขึ้นไปนะฮะแล้วก็ให้มันดูแบบว่ากระจายกันหน่อยเพื่อที่ว่าบันไดของคุณเนี่ยสเปซสูงๆเนี่ยจะได้ดูไม่แบบว่าแคระแกนนะนี่นี่เขาห้อยลงมาทำให้บันไดดูยิ่งดูชะลูดไปใหญ่เลยไปห้องนอนกันต่อไปห้องไหน
ห้องกลางบ้านเลยค่ะ
ห้องกลางบ้านเอาไปเลยไปเลยคราวนี้มาห้องกลางบ้านห้องกลางบ้านก็ โอ อาร์ เหมือนกัน โอ อาร์ ด้วยรามศิลป์
เพดานเลยค่ะคุณวลีเพราะว่าเรายกเพดานฝ้าเพดานสูงขึ้นไปสามเมตรเลยค่ะ
ห้องนี้ได้สามเมตรเลยนะคุณจะบอกให้ว่ามันสูงขึ้นจริงๆแล้วห้องที่ดูแคบๆอย่างนี้นะมันก็เลยดูโปร่งดูไม่อึดอัดเลยนี่แต่นี่เฟอร์นิเจอร์เขาเข้ามาแล้วจ้ามีอะไรบ้างสินอธิบายซิอะไรเริ่มเข้ามาแล้ว
ดูแล้วจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะตู้เก็บของ
ตู้เสื้อผ้ามาแล้วจ้าเออ
มีชั้นวางของ
หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างไม้จ้าจะรับลมก็นี่คุณเปิดหน้าต่างด้านนอกเราก็ protect ไว้นะจ๊ะเป็นเหมือนลูกกรงแต่ไม่ใช่ลูกกรงก็คือใช้ระแนงไม้มาตกแต่งเอานะจ๊ะไปห้องไฮไลท์ของเราหน้าบ้านกันจ้ะ ไปจ้ะไปห้องหน้าบ้านกันจ้ะห้องที่เราต่อเติมโครงสร้างขึ้นมาจ้ะ
เดี๋ยวกันคุณบลลี่
ว่า
ห้องน้ำก่อนอยากนำเสนอมากเลย
ห้องน้ำก่อนห้องน้ำห้องน้ำแกห้องน้ำอยู่ไหน
นำเสนอแล้วนะคะ
ว้าว น้ำตาจะไหลสวยมากเสียงสูงด้วยนะฉันเสียงสูงไปไหมไม่สูงนะ พาไปดูพาไปดูเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปโอ้ยมันน่ารักมากเลยเธอ นี่คือห้องน้ำ MUJI จริงๆมีอะไรบ้างสิน
นี่นะคะนำเสนอเป็นกระเบื้องเลยค่ะกระเบื้องลายตาราง
โอ้กระเบื้อง ลายตาราง
อันนี้คือสิบคูณสิบปูทีละแผ่นเลยนะคะ
ปูทีละแผ่นแล้วก็จะไม่รับปูแล้วจ้าอุ้ยห้องน้ำมันสูงมากเลยออมสินมันสูงเท่าไหร่เนี่ย
สามเมตรยี่สิบเลยค่ะคุณลี่
สามเมตรยี่สิบโดยประมาณนะจ๊ะอุ้ยมีไฟหลืบอีกดูสวยเด่นข้างบนก็เป็นลายไม้นะข้างล่างก็เป็นลายไม้นะ นี่คุณข้างล่างก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะจ๊ะ
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซน shower ค่ะ
Shower
อันนี้ก็เป็น rain shower สีดำสวยมากเลยนะคะของจริง
Black Series นะจ๊ะห้องนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์ห้องน้ำนะจ๊ะลง Black Series ให้เลย กระจกอาบน้ำอีกก็แบบว่าสิบมิลเหมือนกันไหนลองปิดซิสวยไหมปิดกระจกอาบน้ำแล้วเวลาอาบน้ำก็น้ำไม่กระเด็นนะปิดอ่าสวยชุดพวกนี้ก็ Häfele หมดไหม
ใช่เลย
Häfele หมดนะจ๊ะมีอ่างเอิงเอิงมีกระจกมีโคมไฟโอ้ยสวยสวยในกล้องน่าจะสวยมากเลยนะจ๊ะเพราะของจริงมันสวยมากจริงๆเราจะไปห้องนอนใหญ่หน้าบ้านกันจ้ะ ห้องนอนไหนจะบ้านไม่ใช่ประตูบานเปิดนะจ๊ะจะเป็นประตูบานเลื่อน sliding door ไปเลยนี่มาเลยคุณห้องนอนใหญ่หน้าบ้านอีกหนึ่งห้องนะจ๊ะนี่เพดานก็ยังคงสูงเหมือนเดิมสูงเท่ากันออมสิน
สามเมตรยี่สิบเลยค่ะห้องนี้
สามเมตรยี่สิบแล้วมีตรงไหนอีกห้องนี้ที่เราตกแต่งบ้างไปดูซิ
หน้าต่างอลูมิเนียมลายไม้เลยค่ะคุณลี่
หน้าต่างอลูมิเนียมไม้ไม้โอ้โหฉันฉันแบบว่าเหมือนคนแบบว่าเฮ้ยอยู่นิ่งไม่ได้หน้าต่างอลูมิเนียมลายไม้เปิดได้ไหม
เปิดได้
เปิดได้อะ
ตรงนี้จะเป็นบานกระทุ้งสามบานเลยนะคะ
โหหิวโหหิวนี่คุณหน้าบ้านได้เลยจ้า <laughs> เจอใครเพื่อนบ้านเฮ้ยทำอะไรอยู่ไปไหนฝากซื้อกล้วยทอดหน่อยโอเคเดี๋ยวโอนตังให้ เห็นไหมว่าฟังก์ชันมันแบบว่าเก๋ไก๋เธอ หน้าต่างรับแสงเต็มๆนะจ๊ะดังนั้นห้องนี้กลางวันแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยและมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะจ๊ะที่แบบว่าบ้านไหนอยากได้หมุนมากหมุนมากนี่นางออมสินหล่อนลืมพูดอันนี้ได้ยังไงนี่
อันนี้นะคะเป็นสวิตช์แบบ Wi-Fi
เป็นสวิตช์แบบ Wi-Fi นะจ๊ะเป็นแบบว่าระบบทัชสกรีนนะจ๊ะบ้านไหนอยากได้นะจ๊ะจัดมาจ้ะเดี๋ยวติดตั้งให้
ค่ะ ใช่
<laughs> หรือจะให้เราจัดให้พร้อมติดตั้งก็ไม่มีปัญหาจ้ามีอะไรอีกไหมออมสินห้องเนี้ย
มีค่ะ
อะไรโอย
นี่นะคะประตูบานเลื่อนสำหรับบ้านที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่ม โดยที่ไม่เสียพื้นที่ในการเปิดนะคะ
อ๋อบ้านไหนที่แบบเป็นห้องมุมๆอะไรอย่างนี้นะจ๊ะประตูบานเลื่อนช่วยคุณได้จ้ะเลื่อนไปเลยจ้ะไม่กินพื้นที่ถ้าเป็นบานเปิดก็จะกินพื้นที่หน่อยนะจ๊ะหมดแล้วยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเราไปสรุปงานข้างล่างกันจ้า จบแล้วคุณเอ๋ยจบจริงๆ MUJI MUJI ของเราจบวันนี้จะสมบูรณ์แบบยิ้มแก้มปรีกลับบ้าน ก็จะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะจ๊ะว่าเราทำอะไรกับโปรเจกต์ที่ ยี่สิบสาม ของเราบ้างนะจ๊ะบ้านรัชดาซอยสามแยกเจ็ดนะฮะเริ่มจากหน้าบ้านเลยหน้าบ้านก็คือเน่คุณต่อเติมโครงสร้างสองชั้นนะจ๊ะขึ้นมาใหม่เป็นฟังก์ชันใหม่จอดรถนะจ๊ะแล้วข้างบนก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนถัดไปนะจ๊ะก็จะเป็นโซนใหม่ยกพื้นปรับพื้นใหม่ทั้งบ้านนะจ๊ะเดิมที่บ้านลาดเอียงนะหน้าบ้านสูงหลังบ้านต่ำก็ปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะลงปูกระเบื้องใหม่ลายไม้สไตล์ MUJI MUJI พื้นผนังเพดานฝ้าเพดานห่อคานทั้งหลังหลังบ้านก็จัดการครัวให้ใหม่นะจ๊ะครัวสไตล์ MUJI สีไม้กระเบื้องตารางโทนสีเขียวเข้ากันได้ดีและก็ทำห้องน้ำใหม่อีกหนึ่งห้องข้างหลังชั้นสองมีอะไรออมสิน
ทำตั้งแต่พื้นบันไดเลยค่ะคุณบอลลี่ ปรับพื้นใหม่ทำโครงสร้างผนังเบาเปลี่ยนหลังคาระบบห้องน้ำระบบไฟตู้หน้าต่างทุกอย่าง
ได้บ้านใหม่เหมือนถูกหวยนะจ๊ะอยู่กับบอรี่ดีไซน์ทั้งหมดทั้งมวลนะจ๊ะคุณหมุนก่อน <laughs> ไม่ได้หมุนหลายคลิปแล้วเราจะมาบอกงบประมาณทั้งสิ้นนะจ๊ะใช้ไปเท่าไหร่นะจ๊ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วงบประมาณทั้งสิ้นในการตกแต่งก่อสร้างปรับปรุงนะจ๊ะภายนอกและภายในทั้งหมดใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น
สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทค่ะคุณบอลลี่ ไม่แพงเลยนะคะ
อืม ไม่แพงนะจ๊ะกับทั้งหมดทั้งมวลที่เราปรับปรุงก่อสร้างและเรามอบให้แล้วก็ฝากติดตามภาพ before after ด้วยละกันว่าคุณจะเห็นความแตกต่างของบ้านหลังนี้ยังไงบ้างกับโปรเจกต์ที่ ยี่สิบสาม รัชดาซอยสามแยกเจ็ด รีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่ bollydesign แปดเจ็ดแปด on TV YouTube ด้วยนะจ๊ะหรือติดต่อมาที่หมายเลขนี้เลย
ศูนย์แปดแปดหกสามเก้าสองแปดเจ็ดแปดนะคะ
แปดเจ็ดแปดเลขเฮงของเรานะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า